สวัสดีครับผมออฟวริศวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับองค์พระราหูต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมาเนี่ยการกราบไหว้องค์พระราหูได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องจากปี 2538 เกิดสุริยคราสเต็มดวงหรือสุริยุปราคาจนทำให้ครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยให้ความสนใจในการกราบไหว้และการขอพรองค์พระราหูต้องบอกก่อนว่าองค์พระราหูเนี่ยผู้ใหญ่หลายๆท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยท่านเคยบอกว่าคนที่เกิดปีชงคนที่ดวงตกคนที่ดวงไม่ดีฉะนั้นเนี่ยให้เราไปกราบไหว้ขอพรกับองค์พระราหูซึ่งมีความเชื่อว่าองค์พระราหูท่านจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายท่านจะช่วยในเรื่องเสริมดวงคนที่ดวงตกที่สำคัญมีความเชื่อว่าท่านจะช่วยทำจากเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นดีจนทำให้กระแสตอบรับในการบูชาองค์พระราหูได้รับความนิยมเป็นอย่างมากไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวเท่านั้นที่กราบไหว้องค์พระราหูแม้แต่ชาวต่างชาติก็ได้รับความนิยมในการกราบไหว้ในการขอพรองค์พระราหูด้วยเช่นกันการกราบไหว้องค์พระราหูเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้บอกว่าการที่เรากราบไหว้องค์พระราหูเนี่ยไม่ต่างอะไรจากที่เรากราบองค์พระโพธิสัตว์ด้วยเช่นกันเนื่องจากการกราบไหว้พระราหูเนี่ยพระราหูจะอยู่ในรูปหน้าตาที่น่ากลัวอยู่ในรูปของอสุรินก็คือยักษ์นั่นเองแต่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยได้แฝงไว้ด้วยธรรมะว่าการกราบไหว้องค์พระราหูเนี่ยไม่ใช่ให้เราดูแต่ภายนอกเท่านั้นให้ดูถึงภายในจิตใจขององค์พระราหูที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและเมตตาทำให้หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าการกราบไหว้พระราหูก็ไม่ต่างอะไรจากกราบไหว้พระโพธิสัตว์เช่นกันครับ